สวัสดีครับ มาต่อกันที่ข้อ 4 นะครับผม ข้อ 4 ข้อ 4 ข้อ 4 ใครที่ ว่าแน่นะ ใครที่ว่าแน่ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ที่ผ่านมา มาเจอข้อ 4 หน่อย มาเจอข้อ 4 หน่อย ข้อ 4 เนี่ยก็ตัวปราบเซียนเหมือนกัน ตัวปราบเซียนเหมือนกัน เพราะเขามีลูกเล่น อย่างอื่นมาอีก เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าเป็นยังไง
ไปหาเลยคำตอบอ่ะ เธอฉลาดอยู่แล้วเนี่ยเหรอ
อ้าวก็ฉลาดอะ เย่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  เย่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 ลาลา ลาลาลา ลาลาลา ลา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 
หนูแทบจะไม่ใช่ลูกแล้ว หนูแทบจะเป็นลูกน้องคนหนึ่งแทบจะไม่ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วอ่ะ
เพราะว่าหนูเป็นเด็กดีไงครับ ใช่ไหม เพราะว่าหนูช่วยหม่าม้าใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วแบบนี้มันคือเป็นลูกน้องแล้วอ่ะ
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้เรียกลูกน้องแบบนี้เรียกว่าเป็นลูก
โอเค ไอที่เปิดเพลงที่ไรเนี่ยก็ให้เรียนอ่านโจทย์นะครับผม ก็รอนะครับ โอเคครับ นักเรียนมาดูมาช่วยกันพิจารณานะครับ ว่ามันเป็นยังไง อะไรดี จงเขียนชื่อปฏิกิริยา ในแต่ละสมการเนาะ ถ้าคนมันหน้านะ ถ้าคนมันหน้านะ มันจากข้อ 1 มันจากข้อ 2 มันจากข้อ 3 นะ สมการแรกเนี่ย เดี๋ยวหนูจะตอบว่า esterification เดี๋ยวหนูจะตอบ esterification โอเคไหมครับ เดี๋ยวหนูจะตอบ esterification ไม่ใช่นะโว้ย ไม่ใช่นะโว้ย มันโดนน้ำฟันเห็นเปล่า มันโดนน้ำฟัน ใจเย็นใจเย็น เห็นอะไรโดนน้ำปุ๊บ เป็น esterification หมดเลย อันนี้เนี่ยถ้ามันไปทางนี้นะฮะ สมการแรกเนี่ยถ้ามันไปทางขวาเนี่ย เราเรียกว่า hydrolysis แต่ถ้ามันมาทางซ้ายเนี่ยเราเรียกว่า esterification แต่ครูบอกแล้วว่าอะไรก็ตามที่มองเป็น esterification เออนะเออขอโทษโทษโทษ esterification น่ะก็คือคาร์บอกบวกกับแอลกอฮอล์เนาะ แล้วก็เป็นเอสเตอร์ แต่ที่ครูให้ระวังก็คือการโดนน้ำฟัน สิ่งที่ครูให้ระวังก็คือการโดนน้ำฟัน เอสเตอร์ก็โดนน้ำฟันได้ เอไมด์ก็โดนน้ำฟันได้ ลองมาดูครับ หนูดูนะ สมมตินะ ครูเป็นคนระแวดระวัง ครูเป็นคนระแวดระวังตัว คนระแวดระวังตัวก็คือ P เนี่ยอาจ P อาจจะเป็น เอสเตอร์หรือเอไมด์ก็ได้ งั้นมันเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ นักเรียนดูตัว R ชัวร์ตัว R ชัวร์ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอโทษ เอากอไก่แม่งก่อนเลย กอไก่ครับ ชื่อปฏิกิริยาในแต่ละสมการ สมการแรกชื่อ โดนน้ำฟัน ภาษาไทยรู้นะภาษาไทย ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าไฮโดรไลซีสนะครับไฮโดรไลซีสสำหรับปฏิกิริยานี้นะครับดูดิ R นี่ต้องเป็นคาร์บอกแน่ๆเลยทำกับโซเดียมลูมิเนต เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิกิริยาเป็นปฏิกิริยาสะเทิน โอ้ย ลิ้นรัวพูดไม่ค่อยชัดเลย ดูคุณประยุทธ์บ่อย ผมไม่รู้นะ คุณก็ดูนะ R คือคาร์บอกนะ R คือคาร์บอกทำไม มันยังไงปะโถมันก็มาทำกับตัวนี้ไงเข้าใจอ่ะปะโถ คุณรู้ดีรู้ดีไปหมดอ่ะฮะ โอ้เรียนแบบประยุทธ์ไม่ได้เดี๋ยวสอนไม่รู้เรื่อง อ่ะเพราะฉะนั้น R เนี่ยมันคือบัคเอ้ย R ไม่ใช่บัค R มันคือคาร์บอก R มันคือคาร์บอกชัวร์ๆอยู่แล้ว ยังไง R ก็คือคาร์บอกครับผม ยังไง R ก็คือคาร์บอก นะครับ แดดไดน้ำไดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วดูต่อนะ ในเมื่อนักเรียนบอกว่า R คือคาร์บอกหนูดูสมการที่ 3 สมการที่ 3 เนี่ยมันเกิดเอสเตอร์เพราะฉะนั้นก็เป็น esterification สรุปกอไก่ตอบอะไรบ้างครับ ตอบ ไฮโดรไลซีสสะเทิน สะเทินภาษาอังกฤษอะไรวะ ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นปฏิกิริยาอะไรฮะ esterification นะครับผม นั่นแสดงว่าถ้า R มันคือคาร์บอก ถ้า R คือคาร์บอก T ก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์รู้อยู่แล้ว T ก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์โอเคไหมครับผม แล้ว อีตัวเนี้ยที่ครูชี้เนี่ยมันก็คือเอสเตอร์ มันก็คือเอสเตอร์ เฮ้ย ชื่อว่าไงวะ เอทิล อะซิเตต เอทิลแสดงว่าฝั่งแอลกอฮอล์มี2เอทิลแปลว่าฝั่งแอลกอฮอล์มี2นี่ครับ มันคือตัวนี้ครับ เห็นปะ เนี่ยฝั่งแอลกอฮอล์มี2มี C 2ตัวเราเรียกว่าเอทิลแล้วอีกก้อนนี้เราเรียกว่าอะซิเตต นะครับ ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้เนี่ย ให้นักเรียนกลับไปดูวิดีโอที่ครูสอนนะครับผม ในเรื่องของเอสเตอร์ในการเรียกชื่อของเอสเตอร์ในวิดีโอย้อนหลังได้นะครับผม เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้ว นั่นหมายความว่า เฮ้ย ดูเล่นๆดิ จากสมการเนี่ย จากโครงสร้างเนี่ยหนูจะได้คาร์บอกกับแอลกอฮอล์หนูเห็นไหมหนูเห็นไหม คาร์บอกจะเป็นคาร์บอก2ตัวเวลาหนูตัดหนูตัดตรงไหนอ่ะ หนูตัดตรงนี้ดิ เวลาผ่าน่ะ ผ่าตรงนี้ครับ ผ่าเลย เวลาผ่าเสร็จเนี่ยหนูก็จะได้คาร์บอกแบบนี้ แล้วยัด OH ตรงเนี้ย ยัด H โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น หนูจะได้คาร์บอกกับแอลกอฮอล์มาเป็นแบบนี้ E คาร์บอกกับ E แอลกอฮอล์รวมกันเป็นตัวนี้โดนผ่าปุ๊บหนูก็จะได้ตัวนี้ออกมาเลย ปึ๊บเห็นไหมครับ ตัวนี้คือคาร์บอกนะ ตัวนี้ก็คือแอลกอฮอล์นะครับผม เห็นเปล่า ครูอยากจะชี้ให้นักเรียนเห็นแล้วก็ชินไว้เลยว่าเอาขอโทษไม่เห็นหรอ ให้นักเรียนชินไว้เลยว่าเห็นไหมครับ CCO เนี่ยยัด OH แล้วฝั่งเนี้ยฝั่งแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือยัด H ก็ตัวเดียวก็คือตัวที่ H ที่เป็นสีแดงตัวนี้ก็ยัดลงไปหนูจะได้คาร์บอกแล้วก็แอลกอฮอล์มาใช้ สมการที่3ไม่มีอะไรเสร็จแล้ว สมการที่3เสร็จแล้ว ไม่ได้ดูคำถามเลยตอนนี้ หนูก็จะได้ S ด้วยนะหนูดูดิถ้า R หนูเป็นคาร์บอกตัวนี้ถ้า R หนูเป็นคาร์บอกคาร์บอกจะไปทำกับโซเดียมเนต เพราะฉะนั้น Na มันจะไปเสือกอยู่ที่ H Na จะไปเสือกอยู่ที่ H เพราะฉะนั้นหนูจะได้ S มา หนูจะได้ชื่อหนูจะได้ S มา S จะเป็นตัวนี้ครับนี่คือ S นี่ก็คือ S โอเคนะครับนี่ก็คือ S เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว T ได้ยังวะ ตัว T ได้แล้วเพราะ T คือแอลกอฮอล์ไหมแอลกอฮอล์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรแอลกอฮอล์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไร เอทิลแอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอล นะครับผม R อยู่ไหนวะ R อยู่นี่ R อยู่นี่ก็คือ R ก็คือกรดแอซิติกกรดแอซิติกหรือที่เราเรียกว่า ethanoic acid โอ้เริ่มไม่ค่อยคล่องแล้วนะเริ่มลิ้นพันกันนะฮะ คอควายครับจงเขียนชื่อและสูตรโครงสร้างของ S หรอ S หรอ S ก็นี่ไงครับ S ก็นี่ไงครับชื่อว่าโซเดียม เอทานอเอตโซเดียมเอทานอเอตหรือจะพูดเป็นภาษาไทยนะก็คือ เป็นเกลือของกรดอินทรีย์เป็นเกลือของกรดอินทรีย์หรือถ้าจะเรียกชื่อมันเลยก็คือโซเดียมเอทานอเอตนั่นเอง นะครับ ไก่ไข่ควายแล้วมาดูงองูครับอีกความงองูนี่แหละนักเรียนดูดิ Q มีมวลโมเลกุลน้อยกว่า R อยู่1 Q มีมวลโมเลกุลน้อยกว่า R อยู่1 ซึ่ง ถ้าใครก็ตามที่บอกว่า P เป็นเอสเตอร์ ถ้าใครก็ตามที่บอกว่าตัว P เนี่ยมันเป็นเอสเตอร์ นั่นหมายความว่าตรงนี้มันจะต้องเป็น แอลกอฮอล์กับคาร์บอกซึ่ง ไม่มีคาร์บอกตัวไหนและไม่มีแอลกอฮอล์ตัวไหนที่มันมีมวลโมเลกุลต่างกัน1หน่วยไม่มี ครูลองเขียนคิดดูแล้วเปิดดูตารางแล้วไม่มีครับไม่มี คาร์บอกตัวไหนไม่มีคาร์บอกตัวไหนที่ อะไรวะ ที่มี ไม่มีคาร์บอกกับ แอลกอฮอล์มันต่างกัน1นะมันไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่มันมีอยู่ที่อะไรรู้ไหมฮะ พอดีว่าเปิดตารางแอบแซบไปดูเมื่อกี้ เปิดตารางไปดูแล้วนี่มันจะมีอยู่ต่างกัน1ก็มันก็คือ คาร์บอก กับเอมีนมันคือคาร์บอกกับเอมีนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้งองูเนี่ยมันบอกเราเลยบอกว่าคาร์บอกกับเอมีนเพราะนักเรียนรู้อะไรวะนักเรียนรู้ R แล้วใช่เปล่านักเรียนรู้ R แล้วอะ ว่า R คือคาร์บอก เนี่ยนักเรียนได้จากตรงนี้แล้วเนี่ยนักเรียนรู้แล้วว่า R คือคาร์บอก เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตพับให้ดูนะฮะ นักเรียนรู้แล้วว่า R คือคาร์บอก อ่ะฉีกแม่งเลย นักเรียนรู้แล้วว่า R เนี่ยมันคือคาร์บอก แต่ Q เนี่ยมันไม่ใช่แอลกอฮอล์เพราะเขาบอกว่ามวลโมเลกุลมันต่างกัน1มีอยู่ทางเดียวนั่นก็คือเอมีนครับผมมันก็คือเอมีน เอมีนเนี่ย วิธีการคิดเอมีนคิดยังไงนะลูก วิธีการคิดเอมีนคิดยังไงครับ เอมีนมันจะต้องมี N ใช่ไหมมันจะต้องมี NH2 ใช่ไหมนี่คือเอมีนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอมีนที่มันมีมวลโมเลกุลเป็น59คุณรู้ได้ไงว่าเอมีนมีมวลโมเลกุล59เขาบอกว่า Q มีมวลโมเลกุลต่างกันอยู่1แสดงว่าไอตัวนี้มันคือเอมีนแล้วครูกิตรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเอมีนเล่า เนี่ยเห็นไหมครับ มีโมเลกุล60มีโมเลกุล59แล้วครูรู้ได้ยังไงว่า มันคือเอมีนเพราะเราเพิ่งเรียนเอมีนกับเอไมด์จบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรารู้ว่ายังไงเรารู้ว่าเอมีนบวกกับคาร์บอกจะได้เอไมด์นี่ไงครับนี่ไงครับ เอมีน บวกคาร์บอก จะได้ เอไมด์นี่ไงครับโอเคไหมเอมีนบวกคาร์บอกจะได้เอไมด์เพราะฉะนั้นเนี่ย จากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหนูก็จะได้ P ออกมา วิธีการได้ P ก็คือก็ได้น้ำมา OH ตรงนี้หลุด H หลุดมาตัวหนึ่ง ตรงนี้มันหลุดแล้วใช่ไหมตรงนี้มันหลุดแล้วใช่เปล่า ก็เอาอะไร ก็เอา N มาต่อ เอา NH มาต่อ เอา NH มาต่อปุ๊บหนูก็จะได้ amide ขึ้นมา วิธีการเนี่ยสอนไปแล้วในห้องวิธีการเขียน amide ก็เสร็จแล้ว หนูจะได้ amide มา amide เนี้ยมีชื่อว่า amide เนี้ยมีชื่อว่าอะไรล่ะก็ N ไง N อะไรลูก เป็น amide แบบ secondary เป็น amide แบบ secondary ใช่ไหมครับ P คือ amide ชื่อว่า N-propyl นี่ครับ N-propyl แล้วก็ ethanamide เสร็จแล้ว นี่คือโครงสร้างของอีตัว P เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยค่อยๆทำครับ ค่อยๆทำโอเคไหมครับ โอเค ถ้าโอเคก็เดี๋ยวไปเจอข้อ 5 ข้อ 5 เนี่ย เดี๋ยวครูให้เวลาคิดนะครับว่าสุดปังไหม ข้อ 5 ก็ แก้โจทย์นิดหน่อยที่ครูบอกไปในข้อความแก้โจทย์ให้แล้ว